กรรมเกี่ยวกับความรักและวิธีการแก้ไขของคนที่เกิดในราศีมีน ความรักของชาวราศีมีนมักจะราบรื่นไม่ค่อยจะเกิดปัญหาทางด้านความรักสักเท่าไหร่ ทั้งนี้ก็เพราะความเข้าใจกันระหว่างเจ้าชะตากับคนรักมักจะเป็นไปในทางเดียวกัน มีการรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน ฟังเหตุผล ให้กำลังใจซึ่งกันและกันอยู่เสมอ ในยามที่ชาวราศีมีนท้ออยู่ในช่วงที่มีปัญหา ก็มักจะมีคนรักคู่ครองมาคอยดูแลให้คำปรึกษาชี้แนะแนวทางที่ดีให้ผ่านพ้นช่วงเวลาที่เลวร้ายไปได้อยู่เสมอ แต่ถ้าดาวเกี่ยวกับความรักเกี่ยวกับคู่ครองของชาวราศีมีนเสียแล้วก็จะส่งผลให้ชาวราศีมีนจะต้องห่างไกลจากคนรักหรือต้องพลัดพรากจากกัน เกิดความรักไม่ลงตัว มีอุปสรรคเข้ามาขวางกั้นอยู่ตลอด เกิดปัญหารักสามเศร้า หรือถูกหลอกลวงด้านความรัก จนกระทั่งชาวราศีมีนบางรายเลือกที่จะใช้ชีวิตอยู่อย่างสันโดษผู้เดียว ลักษณะเนื้อคู่ของชาวราศีมีนเป็นอย่างไร เราลองมาฟังกันนะครับ ลักษณะเนื้อคู่ของชาวราศีมีนคือ เป็นคนผิวสองสี รูปร่างดีสันทัด พูดจาไพเราะ ช่างพูด ช่างเจรจา ชอบการติดต่อสื่อสาร ชอบการประสานงานด้านต่างๆ เป็นคนที่มีกิริยามารยาทดี มีความเมตตา ชอบช่วยเหลือผู้อื่น รู้จักการให้อภัย มีความซื่อสัตย์ เป็นคนที่ความเจ้าคิดเจ้าวางแผน และเป็นคนที่มีความหนักแน่นมั่นคง แต่ถ้าดาวเกี่ยวกับความรักคู่ครองเสีย ชาวราศีมีนจะมีวิธีการแก้ไขอย่างไร ลองมาฟังกันดังนี้นะครับ 1. ชาวราศีมีนจะต้องไม่ยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีเจ้าของ หรือคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว และถ้ามีคนรักก็ขอให้ซื่อสัตย์ต่อคนที่ตนเองรัก 2. ชาวราศีมีนจะต้องรักษาศีลห้าอย่างเคร่งครัด 3. ชาวราศีมีนควรจะบูชาเสด็จพ่อร.5และนำดอกไม้สดไปถวาย 4. ชาวราศีมีนควรที่จะชวนคนรักไปทำบุญถวายมหาสังฆทาน เพื่อเสริมดวงชะตาให้ความรักมั่นคง ข้อที่ 5 ชาวราศีมีนควรจะร่วมกับคนรักหรือคู่ครองทำบุญสร้างหลังคาโบสถ์ ข้อที่ 6 ชาวราศีมีนควรถวายเชิงเทียนคู่เพื่อให้ความรักพบกับทางสว่างรุ่งโรจน์และได้อยู่เป็นคู่กันตลอดไป ข้อที่ 7 ชาวราศีมีนควรหมั่นไปเข้าวัดเพื่อปฏิบัติธรรมเป็นคู่เพื่อเสริมสร้างบารมีคู่กัน ข้อที่ 8 ชาวราศีมีนควรร่วมกันกับคนรักร่วมกันกับคู่ครองในการเป็นเจ้าภาพสวดมนต์เทศ มหาชาติเพื่อเป็นพุทธบูชา 9. ชาวราศีมีนไม่ควรดูหมิ่นเกียรติและศักดิ์ศรีของคนรัก ควรยกย่องและให้คุณงามความดีของคนรัก และให้ความงามความดีต่อกันและกันอยู่สม่ำเสมอ ข้อที่ 10 ชาวราศีมีนไม่ควรกักขังสัตว์ เช่น นก ปลา และสัตว์อื่นๆ ข้อที่ 11 ชาวราศีมีนควรนำขี้ผึ้งที่ใช้ทาปากหรือลิปสติกมาลงคาถา โดยให้สวดมนต์คาถาเสกขี้ผึ้งดังนี้ มธุจิตตัง สุวามุปขัง ทิสวานิมามัง ปิยังมะมะ เมตตาชิวหายมะทุลัง ทะตะวาจาจัง สุทธังสุตตวา สัพเพชนาภะ หุชนา อิทถีชนา สัมมะนุนะ พรามนา นุนะปะสังสันติ การนำขี้ผึ้งที่ใช้ทาปากหรือลิปสติกที่ใช้ทาปากมาลงคาถาเช่นนี้ จะทำให้พูดจากับคนรักและคนรักนั้นเชื่อฟังพูดจาเข้าใจกัน ข้อที่ 12 ชาวราศีมีนควรสวดคาถามหาเสน่ห์ให้ภาวนาคาถานี้3จบก่อนออกไปพบคน จะทำให้คนที่ต้องไปพบนั้นเกิดความรักใคร่และเมตตา คาถามหาเสน่ห์ จันโท อภิกันตโร ปิติปิโย เทวมนุสสานัง อิทธิโย ปุริโส มะอะอุอุ มะอะอิวาสุ อิกวิติ แค่เพียงเท่านี้การแก้กรรมเกี่ยวกับความรักของคนที่เกิดในราศีมีน ก็จะทำให้ชีวิตก็จะทำให้เรื่องของความรักและคนรักดีขึ้น ผู้ที่เกิดในราศีมีน ลองฟังและลองนำไปปฏิบัติดูนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้ว สวัสดีครับ